สวัสดีครับ พรุ่งนี้เราก็จะได้เดินทางไปเขาค้อกันแล้ว จะขี่เจ้าตัวนี้ไปดีไหม เจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้พวกเต็นท์พวกถุงนอนนะครับ ไม่รู้ว่าไปกันกี่คน ที่ถ่ายนี่ก็ไม่ใช่อะไรครับ แบบผิดรู้สึกก็ผิดแล้วครับเมื่อคืนเมามากเลยครับ ได้ทำกระจกแตกครับ กระจกแตก กลับมาต้องโดนแน่เลยครับ เราก็ได้เขียนฝากข้อความสารภาพบาปเอาไว้ ก็ทำแต่งเองขอโทษอย่าทำใจนะครับ อย่าด่าเขานะพ่อแม่เขาขอโทษ วันนี้เราก็จะทำงานอีกหนึ่งวันนะพรุ่งนี้เราก็เดินทางไปเที่ยวยาวๆปุ้มมี่ ปุ้มมี่ครับ หาหนอนกินครับ
รองเท้าขาดแล้วอะค่ะ
รองเท้าขาดแค่นี้นะครับรองเท้าขาด